ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับผมพ้อกัน EP 4คือเก่าคือเดิม ครับผมเกี่ยวกับคลิปเรียว ที่ผู้ข้าได้เกริ่นไว้แต่ EP 3แล้วครับผม ว่าผู้ข้าลบครับผม ลบที่ AI หรือว่าพี่มาร์คครับผมเพิ่นสแปม แล้วก็ติดลิขสิทธิ์ที่ผู้ข้าลงคลิปวิดีโอหลายๆคลิปครับผมที่มีผลงานเพลง หรือว่ามีซาวด์ดนตรีที่เป็นต้นฉบับนะครับเนาะ AI พี่มาร์คเพิ่นก็จับของตาเฮาได้ครับพี่น้อง จับได้ครับผม ก็เลยดันช่องบ่ให้ใหญ่บ่ให้โต รายได้ก็บ่ขึ้นครับพี่น้อง บัดทีนี้เมื่อคืนผู้ข้าวันที่ 12 ลบฮอดตี 3 ของวันที่ 13 ครับผม ลบคลิปที่ติดลิขสิทธิ์ที่โดนสแปมครับผม พอลบออกเบิดแล้วครับผม ก็เฮ็ดคลิปลงแต่เมื่อวานก็เลยดันขึ้นครับผม ดันขึ้นฮอดระดับที่ 3 ตั้งแต่เมื่อคืนครับผม แล้วก็เพิ่นก็มีให้กรอกข้อมูลครับผม เกี่ยวกับการรับรายได้ การรับรายได้เนาะครับผม ช่องทางที่ได้เงินครับผม ของพี่มาร์คครับ ก็กรอกข้อมูลเรียบร้อย พี่น้องบ่ต้องย้านครับผม ผู้ใดมีส่งมาก็กรอกครับ เพิ่นบ่ตั๋วเอาเงินเฮาดอกครับผมพี่น้อง มีแต่เพิ่นสิมีรายได้ให้แต่เฮาครับผม พี่น้องกรอกตามที่เพิ่นส่งมาให้ครับผม แบบฟอร์มส่งมาให้กรอกเรียบร้อย เพิ่นก็สิให้เฮาตรวจสอบอย่างรายละเอียดครับผม ยืนยันตัวตนครับผม ยืนยันตัวตนว่าถูกต้อง บ้านเลขที่ถูกต้องครับผม เพิ่นจะได้ส่งเอกสารไปให้แต่เฮาว่า เออ แต่เฮามีตัวตนแท้จริง แต่เฮาได้รายได้อีหลีครับผม แล้วก็อีกคลิปหนึ่งครับผม ที่ถามกันมาครับผม ที่ถามกันมาว่าเป็นหยังผมคือระดับของผมครับผมคือบ่ขึ้น ผมอยู่ระดับ 2 ครับผม เนื่องจากว่าพี่น้องติดลิขสิทธิ์บ่ครับผม ติดสแปม ติดลิขสิทธิ์บ่ครับผม พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งคลิปหมู่ครับผม เบิ่งให้จบ คลิปเพื่อนครับผม คลิปเพื่อน เบิ่งให้จบ เบิ่งจบแล้วครับผม กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ครับผม ติดตาม แล้วเพิ่นก็ติดตามกลับมา ผู้ข้าลงได้ 3 มื้อครับผม ติดตามมาเจ็ดคนครับ ติดตามมาเจ็ดคนครับผม ติดตามเฮาก็คอมเมนต์สร้างสรรค์ครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องคอมเมนต์บ่สร้างสรรค์เพิ่นก็ AI จับได้อีกครับผม ช่องเฮาก็สิปลิวได้ บ่ใหญ่ได้ครับผม เพราะหลายๆคน บางคนบ่กล้ากรอกครับผม บ่กล้ากรอก ไอ้เวลาเฮาเฮ็ดคลิปผ่านแล้ว ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ผ่านแล้ว มันก็สิมีสร้างรายได้ครับผม จากคลิปเรียว สร้างรายได้แล้วมานี่ครับผม ได้ดาว ได้ดาวได้เงินครับผม 100 US เฮาจั่งสิถอนได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสมทบให้แต่เฮาฮอด 100 US ครับผม